สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการสอนนะครับว่าวิธีการที่จะ เอา แค่ภาพที่เราต้องการนะครับ ก็คือส่วนแค่ปลาตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ปลาปากดาบนะ ก็คือผมจะสอนวิธีการเอาปลาไอ้พวกนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ปลาปากดาบเข้ามาแทนนะ วิธีทำยังไงนะครับ วิธีขั้นแรกครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ มาที่เครื่องมือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ เลือกสิ่งที่เราต้องการจะลบนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้ด้วยนะ นี่ครับไอช่องที่3นะ แล้วก็ ครอบสิ่งที่เราต้องการจะลบนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ถ้าสมมุตินะ เพื่อนๆต้องการให้ ปลาชาโดเนี่ยไอปลาตัวเนี้ยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันมันชื่ออะไรนะ ต้องการเพิ่มมาให้มันเพิ่มอีก1ตัวนะครับ ก็คือเพิ่มมาอีกตัวนึงอ่ะ ให้มาที่เครื่องมืออันที่2ครับ ตัวนี้นะ เลือกวัตถุที่เราต้องการครับ ก็คือไอ้ปลาตัวนี้นะ กดครับ แต่ถ้าเรากดเฉยๆเนี่ย มันจะขึ้นอย่างนี้นะ เราต้องทำการกด ตัว ALT นะครับ ที่ย่อมาจาก alternate นะ โอเคครับ ก๊อปมานะ แล้วเราก็เอาไอ้สิ่งที่เราต้องการนะ ไปวางเอาไว้ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ อาจจะไม่ได้เนียนๆมากนะครับ แต่จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็วิธีการตัดออกนะครับ ก็ สามารถใช้เครื่องมือได้ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ ก็คือเครื่องมือที่เอาไว้ตัด นะครับ หรือว่าเอาไว้ย้ายที่นั่นแหละนะ ว่าจะเป็นเครื่องมือส่วนตัวนี้นะครับ 3 ตัวนี้นะ 3 แถวนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเลือกนะครับ ว่าจะเอาตรงไหนนะ คาถาพิเศษนะ อันนี้นี่ก็คือเราเลือกเองนะครับ ว่าจะเอาตรงไหน ส่วนอันนี้นะครับ เป็นการที่เราสามารถเลือกจิ้มเองได้นะครับ ว่า เราจะเอาปลาเนี่ยไปไว้ที่อื่นไหมนะครับ ก็ลองดูนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าต้องการย้ายเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ฉากเขียวดีกว่านะ มันจะง่ายกว่านะ ตัดง่ายกว่าเยอะ นะครับ ก็คือถ้าใช้ฉากเขียวเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นฉากเขียวเนี่ย มันจะง่ายกว่านะครับ ก็คือกดเข้าไปคลิกเดียวเนี่ย มันจะรวบให้หมดเลย นะครับ เนี่ย แล้วเราก็กด delete ได้เลย นะครับ ก็จะเป็นการตัดง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะ เนี่ยครับ แต่มันอาจจะไม่เนียนมากนะ ก็ต้องมาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาสอนแค่การเอา <coughs> วัตถุออกจากภาพนะครับ แล้วก็เพิ่มวัตถุ แล้วก็ ตัวฉากเขียวแค่นั้นแหละนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก โอเค คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย